และเอาอะเรื่องนี้มันยกระดับหนักขึ้นไปอีกทันทีที่ ท่านนายกออกมาพูดว่า อย่ามาสนใจเรื่องเล็กน้อยให้มาสนใจเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องใหญ่ เช่นยาเสพติด ผมรู้สึกว่าเอ้าเฮ้ยแล้วก็บอกว่าแบบเออใครจะอะไรจะอินหรืออะไรจะเอามันเป็นเรื่องแบบ เอาง่ายๆคือมันเป็นเรื่องรสนิยมส่วนตัว ซึ่งผมรู้สึกว่า ท่านไม่ต้องออกมาพูดอะไรเลยก็ได้นี่นี่พูดตรงๆนะผมผมขอพูดตรงๆว่าผมเป็นคนที่
อืม
ผมพูดชัดอยู่มากเลยว่าผมเอาใจช่วยคุณเศรษฐา
อืม ค่ะ
อ่านะครับแต่ว่าครั้งนี้สิ่งที่ท่านพูดไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะฮะอ่าทั้งทั้งหน้าไมค์และหลังไมค์พี่อั๋นพูดเหมือนกันหมดพี่อั๋นพูดกับพี่แขกด้วยพี่แขก wrong move มากๆและโดยเฉพาะเมื่อย้อนกลับไปขออนุญาตนะครับคุณเศรษฐาเคยโพสต์สิ่งนี้เอาไว้นะครับโอลิมปิกครั้งที่สามสิบสามปารีสเกมสองพันยี่สิบสี่คุณเศรษฐาเขียนนะ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ปีนี้เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆเยอะมากเช่นการเปิดตัวของกีฬาใหม่ๆอย่างเช่นการเต้นเบรกแดนซ์หรือขบวนพาเหรดทางเรือ ที่ต้องพูดอีกอย่างหนึ่งคือชุดนักกีฬาที่ได้แรงบันดาลใจจากจิตวิญญาณของนักกีฬาออกแบบโดยหลุยส์วิตตอง ไปจนถึง
ไม่ยอมตอบ
โทษครับไปจนถึงถาดรางวัลเรียกว่าสมศักดิ์ศรีฝรั่งเศส นะครับที่ทรงพลังในด้านของซอฟต์พาวเวอร์มากๆผมมีความหวังและเชื่อในศักยภาพของวงการแฟชั่นไทยครับว่าเราจะไม่แพ้ชาติใด วันหนึ่งผมอยากเห็นซอฟต์พาวเวอร์ของเวทีไทยในเวทีระดับโลกแบบนี้บ้าง คุณเศรษฐาได้โพสต์สิ่งนี้ไว้แต่วันนี้คุณเศรษฐาดันพูดว่า อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อย อืมคือคือ คือเราไม่ได้จะตามแซะนะฮะเราไม่ได้จะตามแซะ
อืม ๆ
อืมแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้แก้ไขได้เข้าใจไหมและไม่จำเป็นที่ต้องบอกด้วยว่าสวยหรือไม่สวยแค่บอกว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะสามารถทำอะไรได้ ให้ดีที่สุดขอให้ทุกคนรอติดตามก็แล้วกันว่าวันนั้นประเทศไทยอ่ะเมื่อเดินเข้าไปอยู่บนเวทีโลกผมมั่นใจว่า จะไม่ทำให้คนไทยผิดหวังแต่ในระหว่างนี้เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามันเกิดจากการทำงานตรงภาคส่วนใดซึ่งผมเอง
อืม อืม ค่ะ อืม
ต้องไปดูในรายละเอียดก่อนเช่นเดียวกันกับคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ ก็จะไปติดตามเรื่องนี้แล้วดูว่าเราจะสามารถช่วยกันอย่างไรได้ในฐานะที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในรูปแบบของความที่เป็นตัวแทนของภาพลักษณ์ของประเทศ
อืม
มันพูดได้โดยไม่ต้อง เหมือนเหมือนมาว่าคนว่าไร้สาระแบบทำไมมาสนใจเรื่องเล็กๆวะอย่างเงี้ย ขอโทษนะขอโทษ
เรื่องนี้ไม่เล็ก เรื่องนี้ไม่เล็ก เพราะว่าถ้าเรามองว่า ซอฟต์พาวเวอร์ เป็นวาระของชาตินะคะ เอ่อ ซอฟต์พาวเวอร์
อืม
คือ ซอฟต์พาวเวอร์ คือ It's all about เรื่องเล็กอะ คุณอั๋นนึกออกเปล่า?
เป็น festival เป็นการละเล่น เป็นหนัง เป็นเพลง เป็นดนตรี มันถึง soft ไง เพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อ เราจึงเห็นทุกประเทศอะพยายามจะนำเสนออัตลักษณ์หรือโฉมหน้าใหม่ของตัวเองที่อยากจะบอกชาวโลกว่าฉันคือใคร ผ่านชุดกีฬาในงานเปิดตัวโอลิมปิกนี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ